พิเศษ116นะพิเศษ116นำเสนอเรื่องสมาธิตัวอย่าง43อันนี้อาตมารวบรวมเอง ระดับความรู้สึกของ ตัณหา มันไม่เล็กๆก็ค่อยเจริญเจริญขึ้น สายโทสะเหมือนกันเล็กน้อยมันเจริญขึ้น ตอนเล็กๆน้อยเราจัดการให้มันหมดไปก่อนมันจะง่ายมันจะสู้ได้ง่ายเราจะชนะได้ง่าย พอมันโตแล้วชนะไม่ได้แล้ว อย่างสายโทสะเนี่ยตอนแรกก็หงุดหงิดนะ อารติอึดอัดขัดเคืองอะไร ถ้าปล่อยมันให้มันโตขึ้นโตขึ้น ถึงขนาดโทสะแล้ว มันเอาปืนยิงได้เลย เพราะให้ไปถึงขนาดเอาปืนไปยิงเขา ค่อยๆเล็กน้อยๆอาตมาก็แยกเป็น เอาข้อหนึ่งให้ระวัง ธรรมชาติที่ประทุษร้ายใจ นะ มี5ข้อ หนึ่งระวังธรรมชาติที่ประทุษร้ายใจ ป่วยหิวเหนื่อย นะคิดดูเลยเวลาเราป่วยเวลาเราหิวเวลาเราเหนื่อยเนี่ย จิตใจเรา จะอ้อนแล้วไม่อยู่กับตัวแล้วมันหงุดหงิดง่ายอ่ะ นะ หรือเวลาใดที่เราคิดถึงแต่ตัวเองตัวเองของกูของกูประเทศกูมันจะเป็นแรงมาก นะ เพราะงั้นดูชาร์ตแล้วเธอจะเห็นว่า เธอเห็นจริงอ่ะพิจารณาดู ข้อ2ก็สายกามทั้งหมด พอสายกามเนี่ย พอมันไม่สมใจใน อารมณ์ข้อแรกคือถ้าเราไม่สมใจเมื่อไหร่มันจะเกิดความมันตรงข้ามกันไงเหลียงสองด้าน คือไม่ได้สมใจที่เราชอบเราก็ชัง นะ ไอ้ชังมีคนชังร่วมด้วยเราก็ชอบ มันจะตรงข้ามกันนะมันเหลียงสองด้าน นะ ชอบกับชังเนี่ยมันเหลียงสองด้าน พอไม่สมใจที่ชอบมันก็ชัง นะเนี่ยระวังสายกามทั้งหมด นะต้องตั้งสติ และฐานทิฏฐิ8ฐานทิฏฐินี้มันทำให้เรายึดทิฏฐิไง อ้าวก็ดูชาร์ตต่อแล้วกันนะ ชาร์ตเนี่ยจะเห็นธรรมชาติที่ประทุษร้ายใจใช่ไหม ข้อ 1.3 คือฐานของทิฏฐิ ฐานของทิฏฐิ คือที่ตั้งของทิฏฐิเราจะมีทิฏฐิ เราถ้ามันไม่สนใจทิฏฐิเรา เราก็อึดอัดขัดเคืองแล้วจะเป็นโทสะงั้นต้องระวัง ฐานทิฏฐิมันขึ้นมาจากอะไรขึ้นมาจากปาปมิตรมิตรไม่ดี เพราะถ้ามิตรไม่ดีเนี่ยเราก็จะยึดตามที่มีความเห็นที่ไม่ดีอะนะ ปรโตเราไม่รับฟัง เราต้องรับฟังหลากหลายเพื่อเป็นแนวความ คิดของเราให้มันถูกเราต้องฟังเป็นคนฟังคนอื่นก่อน ถ้าฟังแล้วเราไปเชื่อเลยเนี่ยมันจะเป็นฐานที่ทำให้เราทิฏฐิเกิดโทสะได้ งั้นข้อ3อโยนิโสคือไม่พิจารณาไปถึงที่เกิด แล้วดับมัน ถ้าเราพิจารณาไปถึงที่เกิดว่าเราเกิดอะไรขึ้นไม่ชอบแล้วนะเราต้องดับมัน เราพิจารณาไปถึงที่เกิดแล้วดับมันได้ ถ้าเราไม่พิจารณาไปถึงที่เกิดแล้วดับมันก็เรียกอโยนิโสอโยนิโยนีคือที่เกิด โยนีอวัยวะผู้หญิงเนี่ยอโยนิโสมนสิการ นะ และข้อ4ขณะที่เราเกิดวิตกกังวลกำลังเข่งคุมอ่ะ มันก็จะหงุดหงิดวิตกนี่คือเรากำลังเข่งคุม มีวิตกวิจารเนี่ย มันก็กังวลคอยเข่งคุมไม่ให้เราไปผิดศีล นะ เราต้องนั่น ถ้าใครมาจี้มาเจออะไรขึ้นมาเดี๋ยวมันจะหงุดหงิดได้ เราวิตกกังวลอยู่นะ ข้อ5สัญญา เราถ้าเรามีสัญญาอะไรก็จะยึดมั่นตามที่สัญญาของเราไง พอคนพูดมันผิดไปตามจากสัญญาของเราเราก็ไม่พอใจไหมโทสะมาแล้ว ข้อ6ก็คือเวลาเรามีผัสสะ ผัสสะตากระทบรูปหูยินเสียงเกิด ไม่ชอบใจขึ้นมาแล้วโทสะมาแล้ว เกิดไม่เห็นดีด้วย ขณะใดเราไปกระทบกันแล้วเกิดไม่เห็นดีด้วย พอไม่เห็นดีด้วยเราก็ไม่ชอบใจแล้ว นะอึดอัดแล้ว นะ แล้วก็ ผัสสะแล้วสัญญาแล้วใช่ไหมออกสัญญา จำได้หมายรู้มันไม่เป็นไปตามที่เรายึดไว้ เราก็จะเกิด ไม่พอใจ แล้วก็ผัสสะ พอมีผัสสะเราต้องคอยระวังเฮ้ยมันทำให้เราชอบ หรือไม่ชอบไม่ง่าย พระเจ้าให้บอกว่าเวลาผัสสะเนี่ยเหมือนอย่าทำเป็น โคไร้หนัง ถ้าโคมันไร้หนังแล้วมันจะมีความรู้สึกได้ง่ายอ่ะ ชอบชังก็ง่ายต้องมีหนังให้หนังหนาไว้ เหมือนหนังควายอะนะ มันหนา อาตมาแปรงผมเนี่ยโอ้เอาหนาๆเลยอาตมามีไขมันมากนะมันจะออกมาเยอะ เวลาถู หัวเนี่ยต้องแปรงถู ให้มันออกอ่ะ นะมันต้องแรงหน่อยนึง เนี่ยให้มันหนักให้มันหนา เรียกว่า พอมีมันหนาแล้วเนี่ยนะมันจะมีความรู้สึกได้ยาก รู้สึกชอบหรือชังนะได้ยาก ไม่ว่าจะสายกามสายโทสะแล้วก็ ถ้ามันหนาพอมันจะรู้สึกได้ยาก เป็นแผลก็ได้ยากข้อ7ก็อุปทาน อุปทานในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณเนี่ย มันจะทำให้เราไปยึดไง อุปทานน่ะ ไปยึดไว้ฉวยไว้ ถ้าไม่เป็นไปตามที่เรายึดไว้ฉวยไว้ในรูปในเวทนาในสัญญา ในสังขารในวิญญาณก็ทำให้เรา เกิดโทสะได้ ข้อ8ก็คืออวิชชา อวิชชาเราเป็นฐานของทิฏฐิ ทั้ง8ข้อเนี่ยเป็นฐานของทิฏฐิ พระไตรปิฎกจำไม่ได้แล้วนะอาตมาอธิบายไปแล้วแหละอ้างเล่มอ้างข้ออ้างหน้าไปแล้ว แต่ตัวนี้มันพูด มัน ไม่ได้จำอ่ะนะ เอาทีนี้ ดูต่อข้อ4คือความไม่แช่มชื่นแห่งจิต คือขณะใดเราไม่มีจิตยินดีฮะ จิตยินดี จิตที่มันจะคือยัง ไม่ยินดีอ่ะ นะไม่เห็นดีด้วย นะ เราก็จะพัฒนาเป็นอรติข้อ2ต่อไปแล้ว ข้อ5ความซ้ำซาก ที่เราไม่ชอบอ่ะ เราซ้ำซากสิ่งที่ไม่ชอบเนี่ย หรือเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยมันทำอะไรไม่เต็มที่แล้วมันจะอึดอัดได้ง่าย ซ้ำซาก น่าเจอบ่อยๆลูกสาวว่ามันดุแม่มันแม่มันก็ชอบบ่นชอบบ่นที่บ่นไม่ใช่ลูกไม่ทำมันจะลืมอยู่เรื่อยแม่ก็ต้องพูดหลายครั้งไอ้ลูกก็รำคาญลูกแล้วแล้วแล้วพูดอยู่นั่นแหละเห็นไหมโทสะมันขึ้นแล้ว เนี่ยเป็นซ้ำซากที่ไม่มีอัสสาทะ นะ เพราะมันเด็กมันก็เอาแต่ใจเนาะไม่ค่อยรู้มันเด็กอ่ะ มันยังไม่รู้รับผิดชอบดีพอโตแล้วมันก็มีความสำนึกมากขึ้น มันทำอะไรซ้ำซากเนี่ยนะมันก็จะไม่มีอัสสาทะคือไม่มีรสยินดีอ่ะ มันไม่น่ารักน่าใคร่น่าพอใจอ่ะมันก็อึดอัดสินะ ทีนี้มันถ้าเผื่อเราไม่ระวังธรรมชาติที่พุทธใจทั้ง5ข้อเนี่ยมันจะพัฒนาเป็นข้อ2อรติ อรติคือความไม่ยินดีที่ยังมี ละเอียดบ้างเบาบางมั่งนะ พัฒนาต่อไปเป็นอุปายาส กุ่นใจ ยังมีอารมณ์ค้างใจ คาใจขุ่นใจอุปายาสเก็บเคืองในใจสะดุด คำว่าสะดุดนี่หมายความว่า มันเอ๊ะ เนี่ยเรียกสะดุดนะ คือชักจะ พิจารณาไอ้นี่ดีหรือไม่ดีวะเนี่ยมันเกิดสะดุด สี่ไอ้ที่สะดุดไม่ใช่อะไรมันไอ้เราไม่เห็นดีด้วยนะเนี่ย มันก็เลยสะดุดขึ้นมา ข้อสี่โทมนัสน้อยใจเสียใจ ขณะใดที่เราน้อยใจเสียใจเนี่ยเพราะว่าเรามัน ไม่สมใจเราก็น้อยใจ เราอยากให้แฟนทำอย่างนู้นแฟนก็ไม่ทำเราก็น้อยใจเสียใจ มันเกิดโทสะไม่รู้ทำไงมันลงโทษตัวเอง น้อยใจเสียใจ นะ มาพัฒนามาเป็นห้า ปริเทวะตัดไม่ขาดในความเสียใจนะ วนเวียนทบทวนอยู่นั่นมันก็สร้างกับเท่ากับสร้างทุกข์ทับถมตนอยู่แล้วอย่างนั้นแล้วปริเทวะแล้วมันจากแล้วนะตัดไม่ขาดทันที ปล่อยไว้มันจะเกิดข้อ6อึดอัดรำคาญกังวลกุกุจจะ กุกุจจะรำคาญกังวล นะ พัฒนาต่อไปเป็นข้อ7โศกะ เศร้าหมอง ทำให้เราเศร้าหมองข้อ7ก็ปฏิฆะขึงเครียดไม่ชอบใจอึดอัดขัดเคือง นะ พัฒนาต่อไปเป็นข้อ9อุปนาหะผูกโกรธแล้ว ผูกยึดตั้งแต่กลางๆไปหาน้อยๆ มาเป็นข้อ10โกรธ โกรธคือเป็นอารมณ์ขึ้นนะบัดนั้นเลยไม่พอใจเลยแล้วโกรธแล้วโกรธแล้วนะ บางคนยังมีความเตือน ฉันโกรธแล้วนะเนี่ยฉันโกรธแล้วนะอย่าทำมากกว่านี้นะทำมากกว่านี้เดี๋ยวเจอ นะก็เป็นข้อ11อาฆาตแก้แค้นผูกยึดมาก เก็บสะสมไม่มากก็เป็นโทสะ เกิดหลังมือเลยบันดาลโทสะกฎหมายก็บอกมีความผิดเพราะบันดาลโทสะ เนี่ยเห็นไหม ถึงขนาดลงไม้ลงมือเลยให้เราระวัง มันจะเกิดเป็น เดี๋ยวโทสะมากๆมันก็ซักปืนมายิง สมาธิตัวอย่างที่44นะ อ้างพระไตรปิฎกที่23ข้อ63หน้า362นะ สังขิตสูตร สังขิตสูตรเนี่ย ก็มีอยู่ว่าภิกษุรูปหนึ่ง กราบทูลพระเจ้าว่าข้าแต่พระผู้เจริญ นะอันนี้อ่านในตามพระไตรปิฎกเลยนะ ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมโดยย่อ ขอพระสุคตโปรดแสดงธรรมโดยย่อให้ข้าพระองค์ ทำอย่างไรข้าพระองค์จึงจะรู้ทั่วถึงความรู้แห่งภาษิตของพระผู้มีพระภาค ทำไงจะรู้ทั่วถึง ธรรม เป็นที่เป็นภาษิตของพระองค์ให้รู้ทั่วถึงให้เราเข้าถึงให้เรามีเราเป็นในตัวเรา จะทำอย่างไรข้าพระองค์ถึงจะเป็นทายาท แห่งธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระเจ้าข้า พระเจ้าตรัสว่า เธอจงฟังใส่ใจเสียดี เธอพึงสำเนียกอยู่เสมอว่า จิตของเราจะมีสมาธิตั้งมั่น นะสมาธิตั้งมั่นเห็นไหม ดำรงมั่นด้วยดีในภายใน เพื่อไม่ให้บาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้น จักครอบงำจิตไม่ได้ เธอพึงสำเนียกอย่างนี้ ให้มีจิตตั้งมั่นที่จะไม่ให้มีบาปอกุศลธรรมเกิดขึ้นกับเรา นะ ถ้ามันเกิดเราก็ต้องพยายามดับมันให้ได้ ข้อหนึ่ง ข้อสอง เมื่อใดแลจิตของเธอมีสมาธิตั้งมั่นดำรงมั่นด้วยดีในภายในแล้ว บาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วจักครอบงำจิตของเธอไม่ได้อยู่นั้น เธอพึงสำเนียกขึ้นไปอีกว่าเธอต้องมีเมตตาเจโตวิมุตติ เป็นธรรมที่อันเราเจริญ เมตตาเจโตวิมุตติก็คือ ให้เมตตาไว้ก่อน นะทุกคนให้มีเมตตาไว้ก่อน เมตตาเจโตเจโตก็คือหมายความว่าให้เมตตาไว้ก่อนนะ มีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเนี่ย ไม่ต้องมีถือขนาดปัญญาเอาให้มันเจโตก่อนเธอต้องเมตตาไว้ก่อนนะ ไม่ต้องไปคิดถึงอะไรไม่ต้องไปใช้ปัญญาอะไร เมตตาทุกคนถ้าเธอเมตตาทุกคนแล้วนะ เธอจะไม่มีโทสะง่ายหรอก เธอจะไม่โกรธใครง่ายๆเมตตาไว้ก่อน นี่พระเจ้าบอกข้อสองเธอต้องมีเมตตาเจโตวิมุตติจักเป็นธรรมอันเธอ อันเราเจริญแล้วเธอต้องทำให้เจริญทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานดุจยานก็คือ มันไปเรื่อยๆเธอต้องเมตตาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดุจยาน ทำให้เป็นที่ตั้งให้เป็นที่ตั้งแล้วสั่งสมแล้วปรารภดีแล้ว เธอพึงสำเนียกอย่างนี้แหละ นะข้อสองนะให้มีเมตตาหนึ่งไม่ให้บาปกุศลธรรมครอบงำเธอ สองก็คือให้มีเมตตาไปก่อน ข้อสาม เมื่อใดสมาธิ นี้ เป็นธรรมอันเธอเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วอย่างนี้เมื่อนั้นเธอพึงเจริญสมาธิ ที่มีวิตกวิจารบ้างเจริญสมาธิที่ไม่มีวิตกวิจารบ้าง สมาธิที่มีวิตกวิจารคือฌานหนึ่ง นะจำได้ไหมภาษา ฌานหนึ่งพิจารณาแล้วไม่มีนิวรณ์ห้าในตนไม่มีอุปทานขันธ์ห้าไม่มีกามคุณห้า แล้วก็ ทวารนอกทวารในไม่นั่นแล้วนะ เธอก็เกิดปาโมทย์เกิดปิติ เมื่อเกิดปิติกายและใจก็สงบเมื่อกายและใจสงบเธอก็ย่อมสู่ให้ความสุขเมื่อมีความสุขแล้วจิตของเธอก็ตั้งมั่น บรรลุปฐมฌาน <laughs> มาจำได้คล่องปากขึ้นใจเลย หลับตาพูดเลย มีวิตกวิจารปิติสุขเกิดแต่วิเวกนี่ฌานหนึ่งเห็นไหมเนี่ย เธอมีเจริญสมาธิที่มีวิตกวิจารบ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกว่าสมาธิก็คือฌาน นะ พอเจริญสมาธิที่มีวิตกวิจารบ้างเจริญสมาธิที่ไม่มีวิตกวิจารบ้าง คือไม่มีวิตกพระวิจารนี่คือฌานสองฌานสอง นอกจากนั้นแล้วไม่มีวิตกวิจาร นะ มีปิติสุขเกิดแต่สมาธินี่ฌานสองเห็นไหม เจริญสมาธิที่ไม่มีวิตกวิจาร บ้างฌานสองสามเจริญสมาธิที่ไม่มีวิตกและไม่มีวิจารบ้างเจริญสมาธิที่มีทั้ง ที่มีปิตินะ เจริญสมาธิที่ไม่มีปิติบ้าง เจริญสมาธิที่มีปิตินี่ฌานสาม มีสติสัมปชัญญะสวยสุขด้วยนามกาย นะ มีปิติและสุขนะ ฌานสามเริ่มมีอุเบกขาสวยสุขด้วยนามกายไง เริ่มมีอุเบกขา นะ ปิติก็จะเริ่มสิ้นไปแล้ว ต่อไปก็เจริญสมาธิที่ไม่มีวิตก ที่ไม่มีปิติบ้างเจริญสมาธิที่มีความยินดีบ้างเจริญสมาธิที่มีอุเบกขาบ้างเห็นไหมก็เข้าฌานสี่ นะ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ดับสุขดับทุกข์ ดับโทมนัสโสมนัสก่อนได้ มีอุเบกขาบริสุทธิ์ ไหม ต่อไปข้อสี่เมื่อใด สมาธินี้เป็นธรรมอันเธอเจริญแล้วเจริญดีแล้วอย่างนี้เมื่อนั้น เธอพึงสำเนียกอย่างนี้ว่า กรุณาเจโตวิมุตติ ก็มี กรุณาเมต ขึ้นต่อเมื่อกี้บอกว่า เมตตาใช่ไหม เมตตาก่อนต่อไปก็เอากรุณา มุทิตาอุเบกขาต่อไปก็เจริญต่อไปให้ครบ อิทธิบะ พรหมวิหารสี่ไง พรหมวิหารสี่คือพระอนาคา พอเราไม่มีโทสะไม่มีแล้วดับโทสะดับราคะได้ก็เป็นพระอนาคามี พระสกิทาคามีก็โทสะ ราคะเบาบาง ถ้าโสดาบันก็รับละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปามาส นะสกิทากามราคะปฏิฆะเบาบาง ถ้าเป็นอนาคาก็ ขาด เขาเรียกสังโยชน์เบื้องต่ำ5ขาดก็เป็นพระอนาคามี นี่ก็เจริญ เจโต กรุณาเจโตกรุณาลงมือทำ เมตตาก็ปรารถนาให้เขามีทุกข์อย่าไปอึดอัดขัดเคืองมาเลยนะกรุณาลงมือช่วยเหลือ นะ แล้วก็ เจริญมุทิตา นะ เมื่อนั้นเธอพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าอุเบกขาเจโตวิมุตติจะเป็นธรรมเธอเจริญ คือเจริญพรหมวิหารสี่ ทั้งหมดให้ได้นะ ต่อไปข้อ5นี่สมาธินะ มีสมาธิต้องทำแบบนี้ สมาธิจะดูที่ไม่มีตรงไหนแล้วบอกนั่งหลับตา ไม่มีไหนแล้วก้าวอายุหนอพองหนอเข้าหนอออกหนอไม่มีตรงไหนเลยที่เป็นสะดือพรมสะดือ3 นิ้วไม่มี นี่43ตัวอย่างแล้วไม่มีเลย นะ เมื่อใดตัวอย่าง อย่างที่5นะ คือข้อ5แล้วไม่ใช่ตัวอย่างข้อ5ของพระสูตรเนี่ย ที่อยากให้ภิกษุ รู้ทั่วถึงธรรมของพระผู้มีพระเจ้า ให้มี เมื่อใดสมาธินี้ นะ พูดถึงสมาธิตลอดเลย เมื่อใดสมาธินี้เป็นธรรมอันเธอเจริญแล้วเจริญดีแล้วอย่างนี้เมื่อนั้นเธอพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ นะ เห็นความมีความเพียรมีสติสัมปชัญญะกำจัดอภิชฌาโทมนัสในโลกและพึงสำเนียกอย่างนี้ ก็ต่อไปเลยนี่คืออะไรไอ้ข้อ5นี้ก็คือ สติปัฏฐาน4ก็ให้สำเนียกว่าเธอต้องมีเนี่ยก็เอาต่อ สมาธินี้เป็นธรรมเธอเจริญแล้วยันสุดานแล้ว ต่อจากพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม มีความเพียรมีสติสัมปชัญญะกำจัดชาโทมนัสในโลกได้ สติปัฏฐานสี่มีกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย กายเนี่ยเรารู้กายนอกกายใน กายนอกคือกายข้างนอก กายข้างนอกก็เจ็บเจ็บอะไรเนี่ยกายในคือจิตเจตสิกของเรา เป็นยังไง เราสมมุติเราเจอคนเข้ามาตีเราเนี่ยอันนี้กายนอกเราเจ็บแล้ว กายในของเรา ไอ้เจ็บแล้วเนี่ยมันเจ็บกายนะเราเจ็บใจไหมอันนี้กายใน มันตีกูได้ยังไงมันไม่รู้จักเลยกูเป็นใคร มึงตัวจิ๊ดเดียวมาตีกู เนี่ยไอ้นี่กายในมันเจ็บใจความจริงใจมันไม่เคยเจ็บใจมันไม่เจ็บเราเจ็บกายมันเจ็บจริงแต่ใจมันไม่เจ็บเรา แต่มันเจ็บใจ มันพูดยังไงเนี่ย คือมันไม่เจ็บหรอกแต่มันเจ็บที่ใจ นึกภาพออกไหม ใจมันไม่เคยเจ็บ แต่มันใจเราอะ ใจเรามันอึดอัดขัดเคือง ไอพอดีก็หมดเวลาพอดี ก็เลยต้องไอเยอะๆนะวันนี้ก็พอสมควรแล้วกัน อนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าคะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ